เข้า
เข้าอีกแล้ว
ชิวๆวะ3-2เกมเนี่ยยังไงคู่เราก็กินหนีปล่อย
กินขาด
เดินกับทหารหมาไม่กัด
เฮ้ยเดี๋ยว
เรื่องอะไรนะ
ไม่เป็นไรน้อง ซ้อมไงซ้อม
เมฆสอง
เฮ้ยทำไมมัน
สอง
มันยอมเสียก่อนไอ้เหี้ย
กลัวพลังแฝงเหี้ยอะไร
กูลองโป๊ให้มึงแล้วเนี่ยกูลองโป๊ให้มึงแล้วเนี่ย
เริ่มบูนะเริ่มบูนะจบบน
พี่เป็นไงเฟี้ยวปะ
เกาะเด้งอ่ะไม่มีอะไรหรอก
เอาแกรี่มากดกูนั่นนั่น
ผมจะผลักพี่เมฆยืนซ้อมผมนะผมจะได้ไม่ไปไหนกัน
โอ้ยเหี้ยกูกลางมันได้ไอ้สัตว์ มาขวาเอ้ยบนระวังนะไหม
หนูเอง
ลิกเตอร์อยู่ล่าง
เหี้ยนั่นโดนกู
โอ้กระดองไม่โดนเนี่ยทุเรศจัด
แค่หายนะแค่หาย
ต้องดูดซีอ่ะ
นาคอจะตายไอ้สัตว์ นาคอจะตาย จบบนว่ะ
เอย่าเอย่าไอหมีเอย่า
มาดิ
เข้าป่ะเอามาได้คนละสอง
เตอร์อยู่นะพี่
เอาอ่ะ
จะโดนมันเอาเลย
เอ้ยเหี้ยแม่โปเนี่ย
แบนอะไรอ่ะ
ลิกเตอร์ผมยาว
ความมั่นใจ
เราเลยเราเลยเราเลย
เย้ เอย่าหลุด
อ๋ออยู่บนล่าสุดนะ ไม่รู้โผล่กลางแล้วระวังนะเว้ย
เอ๊ะ
เอาไปดิ
บนหน่อยบนหน่อย ถ้าลัมเบอร์นี่เดี๋ยวผมพักให้นะเดี๋ยวรอจังหวะเอา
อันนี้บอกกับพี่เอิร์ธเลยดี
ยึดเอลเลยก็ได้
กูมีติเกียร์ก่อนลิกเตอร์
มาก่อนว่ะ
ขึ้นมาแล้วว่ะขึ้นมาแล้วว่ะ
กวนตีไปกวนตีไป
เฮ้ย
เฮ้ย
โดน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 
สวย
กูได้นะเว้ย
เฮียอันติเมคเพย์ไอ้สัตว์
กูดูฝั่งนี้กูดูฝั่ง
ไม่ต้อง
กูสี่แล้วนะเว้ย
กูเดินไปดูมังกรได้นะเว้ยไอ้ดาร์กอะจะเล่นปะ
ไปดิเดินไปเดินไปกูสี่กูสี่ บูมันเกิดอ่ะ ไปบูมันเปล่า
เฮ้ย
แล้วโอเว่นมันเข้ามาอ่าน
มาดอกไม่โดน มันไม่น่ามีบูดินนะ
เตอร์อยู่นี่นะ
เราก็ไม่มีไอ้เหี้ยมุมนี้เราโดนนะเนี่ย
ถอยบ้าถอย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 
ระวังระวัง
ต้องถอย น้องมันก็ทำนิ่งเดิม
เออกูช่วยแม่งฟาร์มเฉยเลยไอ้สัตว์ ที่เที่ยงหมด เดี๋ยวเริ่มปีกลางพี่เลยนะพี่
เกมเจอลิกเตอร์สบายป่าวะน้อง
ก็ได้พี่มันอ่อนไอ้แค่นั้น
เฮ้ย จะตึงไว้เปล่า ก่อนปะเอาเลยปะ
ไปเลย
กล้ารับกลางพี่ได้นะ
ได้ได้พี่ได้
ทางขวามีนะเว้ย กูกลางอ่ะ
พี่เปิดเลยได้ปะ
เมนตีนะไหม คนติดไปคนติดไป โรลิกเตอร์โรลิกเตอร์
ตายตายตายต่อได้ป่ะพี่
มานี่มานี่
แครี่มันหายนะเว้ยแครี่อยู่นี่
โอ้โหสี่สี่เต็ม โทษโทษพี่
มาช้าเรามาช้า
เฮ้ยแครี่ไม่ตาย เจ็บนะเจ็บสอง นาคอส80เปอร์
ดูแมวอะ
ตี 20วิ
แครี่มันจะตาย แครี่มันจะตายกูเล่น
กลางอีกเวฟหนึ่ง
เอ้าอาย่าไม่มี skin เหรอ
แล้วกูกวนตีนจัดกูบอกเลย กลางเคลียร์กลางเคลียร์เร็ว
อืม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 
ในนาคอสมัน timing หาเล่นแล้วนะเว้ยมีสอง buff อะ
แต่ผมยาว
ต้องคุมขวาอะผมได้ล้างแล้วนะ
มีอันตีนะ
ข้างๆนี่ก็ผู้หญิงเหรอ
บูคือ
บูมันเกิดนะ
โอ้ยเฮียโดนลาดเว้ย
โรเลออนอยู่ล่าง ไปแล้วนะ
เอ้าไอ้เหี้ยใจดีจัดอะนาคอส
<laughs>
อยู่ดีๆก็ทิ้งขา
มีลงนะปาล์ม
เออ
ลัมเบอร์ขึ้นนะ
ฟัง ได้นะ
โลมันขึ้น
กล้าเรารับเว็บกลางต่อได้นะน้อง
ได้ได้ได้
ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยนี่เปรี้ยวเหี้ยนี่เปรี้ยว
ระวังเหมือนบนจะเยอะนะพี่
โอเค
มังกรเล็กก่อนไหม
นาคอสไม่มีบูนะเว้ย
ปล่อยกลางให้ใกล้แกเราเล่นล่าง
เอ้ยเดี๋ยว เรานับ timing รอเวทบูนาคอสอย่างเดียวเลยป่ะจี้แม่งมาเลยอะ ไม่มีบูมันเหี้ยอยู่นะเว้ย
คิดได้ก็ทำเลยพี่
กลางสามพี่กลางสาม
มันน่าจะอันตีเคลียร์โรเลออนก่อนโรเลออน
มันซ่อนบอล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 เอ็ดแม่บอลบักด้วยไอ้สัตว์
ลัมเบอร์เจ็บลัมเบอร์เจ็บ
เดี๋ยวพวกมึงก็เหงา
มิเตอร์เจ็บ
ย้อนมา
มิเตอร์เจ็บมากในป้อม
นี่ว่า
กลางเข้าเว็บกลางเข้าเซต
พี่
timing เว็บกลาง
เพราะเย็นนะ
เล่นคนอื่น
นครติดไปแล้วนะเว้ย
ผมมีอันตีไปกลางได้นะเว้ย
เล่นทำไม่ได้นะ
ออบเจกต์เปล่า
ผมมันตีไป
ไปไปพี่ไปไปไป
เกมมันติมาว่ะ
เฮ้ย
โดนด้วย
กาก
โดนลัมเบอร์
ไปเลยไปเลย
มันล้างปะวะมันหายเร็วจังอะ
มิเตอร์หายวะ
นครตีแดงอยู่
พี่บนได้บนได้บนได้บน บนอ่ะ
นครต้องรีอ่ะมันมานาไม่มีเลยนครอ่ะ
ไอเกมไอเกมนะ
โรเลออนอยู่ผม
เฮ้ยบูกูหมด20วิบูจะเกิดนะเว้ยฝั่งนู้นอะฝั่งป่ามันอะ
เออดีลงไปปะล่ะ
มิเตอร์เป็นนู้นโรเลออนอยู่ผมอะล่าสุด รอลิกเตอร์ได้นะ
เออเจ็บวิกเตอร์เจ็บ
มันต้องมากันล่างโรเลออนหายนะอันตี15 วิ
เขาไม่อยู่บนหัวเขาเลยอ่ะ
มิเตอร์งานแล้ว
ไม่ได้ล่างได้ไหมบอล
มีลัมเบอร์เอาซ้ายนะลัมเบอร์เอาซ้ายลัมเบอร์เอาซ้าย
8 วิอันตินครมา
ทำอะไร
ตายตาย โอ้ยเฮียนี่กวนตีนไอ้สัตว์ผลักคลิปกูออกป้อมไอ้เวรเอ้ย
เป็ดบนมาแล้วพี่เอ้ยพี่เอาปะ
ได้เนาะ
จะเอา
เอาคุยตีไม่โดน
มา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 
มีเกิดได้แม่งเลยวะ ต้องสปินอะ
โอ้โห
นี่ ถอยถอยถอยแล้ว
เว็บกลางว่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่
กูไปรับกลางนะเว้ย
เกิด
เอานั้น
ได้
กูต้องรับบนต่อเลยวะเนี่ย
ได้พี่ไปบนต่อเลยก็ได้
เนี่ยเมคตัวไทย
นาคอนไม่มีบูเล่นด้วย
มึงตัดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กูโดนอะไรว่ามันตุยง่ายจัง
ตี5 วิ5วิตี
เฮ้ยเอลซ้ายมีปะเนี่ย
บน
นี่บนเสีย
เอ้ยพี่บนบนบนหน่อยบนหน่อย
เกิดไม่ได้
ไม่โดน
ล่างโล่งเลยนะเว้ยไม่เห็นเลย
แน่นนะเว้ยเฮีย
ได้เข้าได้เข้า ตีอยู่กูตี
เอ๊ะโดนขาดอันติไอ้สัส
เฮีย
เป็นได้ได้คิวคิว
หมดแล้วมันแข็งไปเยอะเลยอ่ะไม่มีใครมีแข็งละ
เฮ้ยพุ่มบนมีพุ่มบนมีพุ่มบนมีพุ่มบนหน่อยพุ่มบนหน่อยพี่บอยเข้าดิ
ยาว
มีพุ่มหนึ่งอะ
โอเปเนียนดิ
ไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ตัวอะไรวะ
มีแดงนะเว้ย
นี่คือตัวอะไรวะ
ลิฟต์เปล่า
เตอร์วิเตอร์
มีแดงนะเว้ยมีแดงนะ
ตัดเวทพ่อตัดเลือดตัด
บูมันกำลังจะเกิดนะพี่
เปิดแล้ว
เฮ้ยเฮียหลุดปุ่ม
พี่บอยต้องมาแยกแล้ว
เทียนนะเว้ยบนอย่าเยอะนะเว้ย
ถอยมาได้ป่ะบน
ได้กลางนะพี่ถ้ามาเอาเลย
จะเล่นเยอะยังไง
คัด
เล่น
ถ้าจะเล่น
ฝั่ง
หลังมา
เยอะกูจะได้ไป
ซ้ายหน่อยคัดฝั่ง
เล่นหลังมา
แยกให้
ซ้ายหน่อย
กันตีกันตีโดนตีโดน กันตีปั๊มให้ บอย ตีตี
ไม่มีล้างแล้วนะล้างระเบิดแล้วนะ
ไอ้นะขอจะเอาหมู
เฮ้ย เฮ้ยกูปาดอก
กูขอกูขอกูขอ
เฮ้ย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 เฮียเอลซ้ายไอ้สัตว์เย็ดแม่เสื้อเอลซ้ายนะ
ไม่ไหววะปาดอกไม่โดน ต้องกูถอยยาวนะ
ที่กูขัด retaliate ได้ไงวะไอ้เหี้ย skill กู
กันได้พี่
โคตรเลือนอะ
<laughs> มันไม่กันซีซี
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
เรียบกลางแล้วไป
ถอยกันหมดแล้วนะเกมระวังนะเว้ย
เล่นได้เดี๋ยวได้ไม่เยอะเนาะ
ใจ ไม่เคยไป
มันรู้สึกแปลกๆบอยแยกดันเลยวะ
เออกูแยกให้ไปเล่นกันเยอะๆอะ
แยกแยก เรามาเล่นล่างไหม
แล้วขวามีลัมเบอร์
แยกบน แล้วไปแยกบน
ดูปากกันดีๆนะพี่ไม่โยนสเกลเข้าปากไปก่อนได้ไม่มีตัวเช็คอะ
ที่อีกกี้กูไม่รู้ว่าโยน skill
แดงตัดไปเลยก็ได้นะพี่
เออเอาเลย
มิเตอร์อยู่บนนะ
ว่าไง
อีกกี้กูไม่รู้ว่าโยน skill เข้าไปแล้วอะไรคือมีไม่มีอ่ะ
กล้าลอง
พี่เอา
กล้าไอ้
พี่เอานั้นมาลองดูสกิลอะ
ดูกลางกันด้วย
อ๋อกูเอา Holy Thunder มา
ได้
กูเล่นล่างกูจะเล่นล่างกัน
พี่เคลียร์บนสูงเคลียร์บนเว็บหนึ่งไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาดาร์กเลยก็ได้สองบัฟเลยก็ได้ผม
เราโผล่หมดเลยนะเว้ยระวังข้อมูล
ว่าน่าจะ ไม่ ผมแข่งว่า
เนี่ย
ไม่ทัน
นั่นแหละต้องออกต้องออก
โทษโทษ
มันมีข้อมูลเราหมดเลยเว้ยเราโผล่พร้อมกันทุกเลนเลยเมื่อกี้ ขอกูหน่อยดิเพื่อน เออก็ใจดีนี่หว่ามึงอะ
ได้เด้อพี่
สองตัวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำงาน
ล่าง
แต่มัน แข่งวันนี้วัน
ไม่มีลงนะ20 วินะเว้ย
อย่าเพิ่งโบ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  ระวังโดนทิ่มนะเว้ย
แอลนะเนี่ย
ไปโรงเรียน
แนวซ้ายว่ะ ระวังนะเว้ย
ใช่
แทงจริงแทงจริง
มันเจ็บพี่มันเจ็บมันเจ็บ
แอบดูมันสอบแม่ติด
เฮ้ยบอลระวังบอลระวัง
มันจะเอาสุดนั่นนะ มีเกิดป่ะบอย
มี
มาเต็มเลยเนาะโอ้
ว่ะ
ผมมันตีไปผมตีไปไม่
เปิด
โอ้ยเหี้ย
โดนคาเฟ่
ได้นะฟาร์ม
ไปเลยไปเลยไปเลยมันอยู่ฟรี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 เลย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 
โอ้โห อ้าวกูไม่ชอบเลยวะไอ้เหี้ย
สวย
ควายไอ้เหี้ยตัวมันต้องจับบ่อยๆอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนทำไม
ขนาด
ซ้อมซ้อมซ้อม
เดี๋ยวแล้ว กูทำที่อะไรก็ไม่รู้แหละ
40 วิ
ระวังมันยกระวังมันตีนะเว้ย
บอลนะไหม
แล้วไม่กินหมดเลย
บอลซ่อนบอลซ่อน
นี่ไร อยู่กูคนเดียว
เหลือนะเว้ย
เปิดดักรอ
กูอาบมันได้ป่าวะเหี้ยเดินวะ
พี่ไปดันบอลก่อนก็ได้
ก็ได้น้องเองพอใจจะทำอย่างไรก็ทำเลย
พี่ไปดันบอลเลย
บูขึ้นบูขึ้นตัดบูหน่อย
ระวังนะเว้ยมีลงมาบอย
โอ้ยไม่เอาดิ
ระวังนาคอนยก
เอาในป้อมเราก็ได้ป้อม
กูมีแล้วกูมีแล้วกูมีแล้วนาคอจะโผล่กลางนะ
บอลตกไปเลย
เก็บกลางต้องเคลียร์นะ
เอ้ยเอ้ย
นาคอโผล่นะ
โอ้ยเหี้ย โดนเตะก่อน
15 วินติ 15 วินติเล่นล่างนะ
กูมีดาร์กกูมีดาร์กกูไปดาร์ก อะไรอะ ดูหน่อยด้วย
โอ้ยเกมโดนไอ้สัตว์
โอ้ย ที่หลบสกิลไป
เฮ้ยไหวอะเนี่ย
หลอกไม่โดนว่ะ
อุ้ย
ไม่ได้พี่ไม่ได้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  รอรอรอยกล้ามารอยกล้ามา
ไม่ตาย
เจ็บเยอะอยู่อ่ะ
เยอะมากเลย เกมมึงต้องร้องหน่อยวะไอ้เหี้ย ที่มึงโดนไม่มีใครรู้เลยถ้ากูไม่บอกอ่ะ
เปล่งเสียงออกมา
พี่ดูพุ่มบนให้หน่อยดิ
ไหนคุณบอกใช่ไหม
อืม
5 วินะมีลง โผล่กลางเยอะว่ะ
แม่แม่
กูต้อง
เกม
ตีไป
เล่นวะ
เอ็นตีป่ะ
เฮ้ย ต้องคาเฟ่
เดี๋ยวบนตก
โอ้ปิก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 
ลัมเบอร์ฟิกลัมเบอร์ฟิก
12 14 นาทีอะ
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับไป
บอยมันลงมาเยอะมากบอย
40 วิ
เฮ้ยผมมีแข่งผมมีเกิดนะ
เล่นรอบตัวกล้ามา
ต้องของเล่นลองต้องสองแครี่อะ
จะไฟจะอะไรบอกกูก่อนนะเว้ย
อาวีอันติ
เนี่ยมีสิทธิ์มันต้องได้ต้องวาร์ปแล้ว ข้างบนเนี่ย
เชีย
นาคอสโผล่ล่างนะ
พี่ต้องเคลียร์ล่าง
เฮียเราเกมหมดต้องเล่น
ให้บนใส่ได้นะนาคอสไม่อยู่อ่ะ
ตีกูนตีกูนติ
เรียนจบแล้ว
วิ่งไม่โดน
แตกปะ
ตีป้อม
ตาย
สวยพี่
ตีป้อม
ตายตายสวยน้อง
บอยบอยบอย
ท่ายากเหรอไอ้สัตว์
บอยดูเพื่อนหน่อย บอย
เหี้ย
ตีตี
มีเกิดอยู่พี่ เล่นเลยเล่นเลย
มีคลิปอยู่อะ
คลิปหมดอ่ะคลิป คลิปคลิปต่อ
คลิปกลางมาอีกเวฟคลิปกลางมาอีกเวฟ
คลิปต่อเลย
ได้ปะวะ
จำได้จำได้
กูเวียนตีอยู่อะ
โฟกัสที่เกมเลยดิโอ้ยเกมโดน
ผมตีป้อมตีป้อมตีป้อมทีเดียว
มาแล้วกูตีแล้วกูตีแล้วกูตีแล้ว